เป่าเป่าเป่า
Happy birthday. โอเคโอเค Make a wish, make a wish.
ขอพระเจ้าอวยพรให้โลกสงบสุข
แก่ไปอีกปีแล้ว
เอ้ Happy Birthday นะคะ
แก่ตามๆกันไป
ครับพี่ริชี่
ขอให้เติบโต
ได้แค่นี้
โตมากแล้วโตมากแล้ว
ขอให้ได้ภาษาเพิ่มอีก
เดี๋ยวนะ ตอนนี้ก็56จะไม่ไหวอยู่แล้วนี่ให้มันถึง10ภาษานี่ก็พูดกับคนไม่รู้เรื่องแล้ว
ได้ขอเพลงได้ไหมอยากฟังพักพิงในพระเจ้า
ได้
พักพิงในพระเจ้าเอามา
อ้าวร้องให้หน่อยสิ
พักพิงในพระเจ้า
มีใครร้องให้หน่อย
อ๋อจริงป่ะพี่ชอบใช่ไหม
ใช่ชอบมากค่ะ แล้วก็โกลาโกธาอะไรเนี่ยชอบมากเลย
200หน้า200
นึกว่า200 บาท
หน้า200 special
เพื่อนๆคะและนี่ก็คือวัดบ้านเซเวียนะคะ ที่อนุสาวรีย์ชัยค่ะ วัดนี้อยู่ที่เกาะพหลโยธินนะคะ บรรยากาศวัดน่ารักมาก
song.
พระเจ้าพระองค์เป็นกำลังโปรดเป็นโลกเป็นกำบังที่เข้มแข็ง ต่อไปนี้ ฉันจะไม่ ต่อสู้ เพียงลำพัง พระองค์ ผู้ก่อเกียรติชัยในความตายความบาปโปรดเดิน
พักพิงในพระเจ้า
เคียงข้างฉัน พักพิงในพระเจ้าพักพิงในพระองค์พระทรงเป็น ศิลามั่นคง พระองค์เป็นพระเจ้าพระองค์เป็นกำลังโปรดเป็นโล่เป็นกำบังที่เข้มแข็ง ต่อไปนี้ ฉันจะไม่ ต่อสู้ เพียงลำพัง เหตุพระองค์ ผู้ก่อเกียรติชัยในความตายความบาปโปรดเดินเคียงข้างฉัน
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ เช่นกันนะคะ